สวัสดีค่ะ ชื่อครูวิวรรณภาริบัตนะคะ วันนี้ครูก็จะมาสาธิตวิธีการผูกเงื่อนประมง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเงื่อนหัวล้านชนกันนะคะ ประโยชน์ของมันคือนำมาใช้ในการต่อเชือก2เส้นที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ก็ขั้นแรกนะคะ เชือกที่เราต้องการ ในการต่อนะคะ2เส้นที่ว่านะคะ นักเรียนก็เอามาต่อกันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว ฝั่งที่เชือกสั้นกว่าตัวนี้นะคะ ให้เราอ้อมขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องแบบนี้นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะคะที่เราจะต่อเช่นเดียวกันนะคะ ก็อ้อมไปแบบนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็ ขึ้น แบบนี้ นะคะ เห็นไหมคะ เราจะได้2อันเท่ากันแล้ว เสร็จแล้วเราก็ดึงให้มันมาชนกันแบบนี้นะคะ หรือที่เรียกว่าหัวล้านชนกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ